ไม่ได้ตั้งใจที่ว่าจะพัฒนาสายเผือกครับเพียงแต่ว่าไปดูแล้วโครงสร้างหน้าตามันได้ครับ ไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นเผือกหรือดำอะไรเงี้ยครับแล้วไปลูกแก้วฟ้า
ตัวนี้เหรอคะน้องฟ้าใหม่
ทรงใช่ ใช่ครับแข้งขาเขา
สี ผิวของเขา
ใหญ่ดี ตรงเข่าเขากว้างหน้าเขาหล่อก็เลย
แข้งขาใหญ่
ถูกใจ
ถูกใจเอามาเลย
ก็เลยขอแบ่งพี่ทูลมา
ก็มาจากที่อุทัยธานี
น้องช้างครับ
หนองฉางอุทัยธานีนั่นเองนะคะ
แต่ควายออกมาจากคอกเสียโจที่สีคิ้วครับ แล้วผมก็ไปขอแบ่งต่อเข้ามาอีกทีนึง
ที่เราเห็นนี่คือเรายังไม่ได้ คิดที่จะมีการพัฒนาสายพันธุ์ใช่ไหมแต่เราเห็นเพราะความชอบ ของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับดูโครงสร้างเป็นหลักครับเพราะว่า เผือกนี่ก็ถ้าเห็นสวยก็ซื้อครับไม่ใช่ว่า
เราไม่เลือกว่าจะต้องเป็นเผือกเป็นดำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
ณตอนนี้คือกระแสควายเผือกพี่มองว่าเริ่มมาดีแล้วล่ะมาคนนิยมมาทางควายเผือกเยอะแล้วอย่างเงี้ยจะมีแนวโน้มว่าน้องเก่งจะพัฒนา จากฟ้าใหม่เป็นพ่อพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยคือพัฒนามาใส่กับ ข้อของเราอย่างเงี้ย
ใช่ครับนานอนาคตครับก็อีกประมาณปีกว่ากว่าจะทับได้เพราะว่าอายุยังน้อยอยู่
พัฒนา ตัวนี้ก็ประมาณขวบ
ขวบ6 เดือนเข้า7 เดือน6 เดือนก้ว่า
โอ เพิ่งขวบครึ่งกว่าแล้วสีผิวของเขานี่ค่อนข้างเป็นไงพี่เต๋อ สำลีไหม
สวย สวย
สวยสวยนะคะดูเขาบอกว่าควายเผือกนี่ต้องดูตรงนี้ด้วยดูสีผิวของเขา นี่นะ
เผือกหมดอะ
เผือกหมดทั้งตัวเลยพี่เต๋อ เผือกเปล่า
เผือก
แม้แต่เขาของเขาก็ออกโทนชมพูเนาะเป็นเผือก
ครับเหลืองๆเหมือนเทียน
เป็นเผือกสวยงามมาก
เขาก็ละเอียดครับ
ค่ะละเอียดตอนนี้ได้มานี่น้องเก่งได้มานี่ราคา
ไม่แรงเท่าไหร่ครับแบ่งขอแบ่งเข้ามา
ไม่แรงเท่าไหร่ หูดูช่วงบั้นท้ายของเขาดูลำตัวของเขานี่นะคะนี่สูงประมาณเท่าไหร่คะเนี่ยน้องเก่งตัวนี้วัดไหมคะเนี่ยตัวนี้
142 43เนี่ยเพราะเขาเทียบกับตัวนู้นใช่ครับ
โอ้พอๆกันเลยพอๆกับปิ่นหยกเลยเนาะมาเลย
เขาจะอ่อนกับปิ่นหยกเดือนหนึ่ง
มาไล่เลี่ยกันแน่เลย
ใช่มาไล่เลี่ยกัน
โอ้ยตัวนี้เขาโหผิวเขานุ่มมากเลยอ่ะอย่างนี้เรามีวิธีการเลี้ยงยังไงบ้างคะน้องเก่ง
ไม่ครับปล่อยเขาลงน้ำอย่างตอนเช้ากับเย็นอย่างเดียว
เราเลี้ยง
ตอนเย็นก็ฉีดฉีดฉีดเข้าคอก
ธรรมชาติเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
ใช่ ก็มีวันนี้นะ <laughs> สลายก็ ฉีดน้ำที่หัวเขาหน่อยไม่ได้สระผมไม่ได้อะไรครับ
แสดงว่าน้องเก่งนี้แบบเริ่ม หันมาเลี้ยงควายจะเป็นอาชีพหลักเลยใช่ไหมคะน้องเก่งตอนนี้นะตอนนี้ค่ะ
เป็นอาชีพที่ชอบเลยครับ
เป็นอาชีพที่ชอบ
<laughs> ถามว่าอาชีพหลักมันไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็คงเลี้ยงยาวเลยครับ
ตอนนี้ชอบทั้งชอบทั้งรักอยู่อะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรเขาบอกว่าอะไรที่เราทำที่เรารักและชอบเนี้ยมันจะประสบผลสำเร็จเร็วก็ดูอย่างง่ายๆนะคะคืออย่างน้องเก่งคือเริ่มแรกก็เริ่มทีละตัวสองตัวแล้วสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนตอนนี้มา10
ใช่ครับรัก ใช่ ใช่
กว่าตัวแล้วมั้งคะเนี่ยทั้งคอกเนี่ยค่ะ
เหลืออยู่9 ตัวครับ
9 ตัว
ตอนแรกเมื่อ 2-3 วันที่แล้วยังเป็น10 กว่าตัวอยู่เลยตอนนี้
อ๋อก็คือมีคนขอแบ่งไปแล้วนี่นะคะคือแบบว่าพันธมิตรด้วยกันขอแบ่งไปนะคะนี่
แบ่งลูกบิ๊กไปลูกก้าวเจริญไป
โอ้แสดงว่าข้อของน้องเก่งนี่ก็ไม่ธรรมดานะคะเนี่ยคือมี
ยุคแรกก็ที
หลายสายพัน่ธุ์
ก็ผสมเทียมหมดเลยครับยุคแรก
ค่ะ
พอมายุคหลังนี่ตอนเราเข้ามาเยอะๆก็ นำพ่อพันธุ์จริงมาทับ